ทำอะไรอ่ะ <laughs> เข้าห้องน้ำเหรอ <laughs> เอากบกบกบอึหรือเปล่า นี่เรามามีเช็ดก้นให้เราเร็ว อึเปล่า กบกบยัง นี่มีเช็ดก้นให้ เออหรือฉี่ อ๋อกบใหญ่เลย กบกบ กบดีๆนะ มันเหม็นนะ ครับ ไปไหนอีก สลิด มานี่เลย ตรงนี้มันเย็นเหรอลูก เย็นดีใช่ไหม เย็นดีใช่ไหมครับ เย็นไหม ไม่ดูอะไร ดูอะไร บอกมีสิ ดูอะไร <laughs> แอบดูอะไร เดี๋ยวจะลงไปจับหนูอีกแหมไม่ว่าไม่ว่า ไหนดูสิดูอะไรวะ นะ จับหนูอีกแล้ว จับปลากินสิ ไปจับหนูสิ หวงเนื้อหวงตัว จับก็ไม่ได้ ตรงนี้ไปดูตรงนี้มัน นี่นี่นี่ตรงนี้แล้วแล้ว มีปะ ไหน ไหนไม่เห็นมีเลย นะ ไม่เห็นมีอะไรเลย มีปะ ตาไม่ดีเท่าหนูละลูกโอ้มีตาไม่ดีเลย ไหนโอ้ย ก็มันไม่เห็นอะไรจริงๆอ่ะ ไม่ต้องจะไปถูบ้าน ไม่ต้องมายุ่งจะไปถู